สวัสดีครับยามดึกวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Morning Moon Village นะครับ ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ วันนี้มาดึกมากนะครับ ก็ ไม่ค่อย มีเวลาเล่นเท่าไหร่เนาะ เพิ่งเสร็จจากการปิดร้านแล้วก็ มาเล่นเลยนะครับ นี่อยากจะมีข่าวมาแจ้งก็คือ ผักที่ปลูกเน่าเสียแล้ว เหตุเพราะว่า ลืมครับทุกท่าน ลืมดูว่า มันจะหมดอายุเมื่อไหร่ลืมตั้งนาฬิกาด้วย ก็เลยแบบอ้าวไปแล้ว100 กว่าลูก บายบายท้องฟ้าเลยทีเดียวเชียว เนาะเกมนี้ก็ดีครับเกมนี้เล่นเพลินๆเล่นไปเรื่อยๆบางทีผมก็เล่นไปดูการ์ตูน ดูหนังไปดูไปเล่นไปเรื่อยๆเนาะ รู้สึกว่าเกมนี้จะเริ่มได้ เหรียญลูมิน้อยน้อยลงแล้วก็ได้ยากมากๆเลยครับ เมื่อก่อนดอกไม้หนึ่งดอกนี่โอ้โห 0.7 ลูมิ หลังจากปรับไม่แน่ใจว่าแพทเดือนไหนเนาะพฤศจิกาหรือเปล่าเนาะใคร พอจำได้ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ปรับเหลือแค่ดอกละ 0.07 โอ้โห กว่าจะได้หนึ่ง ไม่ใช่สิศูนย์ใช่0.07เนาะน้อยมากๆกว่าจะได้หนึ่งลูมินี่น้ำตาจะไหล ได้ยากมาก สายฟรีหลายๆคนก็ เหมือนจะเริ่ม bye bye ไปแล้ว อ้าวแล้ว กลับบ้านก่อน Transaction แอบนานกลางคืน ช่วงนี้ก็ครับก็ไม่ค่อยมี ข่าวอะไรเลยนะครับเนาะ ช่วงก่อนก็เห็นไปจับมือกับห้างอ๋อล่าสุดมีเห็นว่า อะไรนะเป็นสปอนเซอร์ให้ไทยลีกใช่ไหมครับก็เป็นเรื่องน่ายินดีเนาะ ที่ สโมสรฟุตบอลไทยเนาะก็จะ มีสปอนเซอร์รายใหญ่เป็น Bitkub นะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องบอลเท่าไหร่เนาะ ดูแต่การ์ตูน <laughs> บอลไม่ค่อยดู หลายคนก็หาว่าผมแปลกนะ เป็นผู้ชายอะไรดูการ์ตูนดูละคร ไม่ดูบอล ดูได้ครับแต่ว่า เมื่อก่อนตอนเด็กๆอ่ะ เป็นเด็กอนามัยเด็กอนามัยก็ไม่เชิงเนาะ เพราะว่า พ่อแม่ไม่อยากให้นอนดึกบอลออกนู่นตี 1ตี 2สมัยนั้นมีอะไรทู UBC ใช่ไหมครับ แล้วก็ต้อง ซื้อมาติดต่างหากนะครับ ไม่แน่ใจว่าเด็กสมัยนี้พอจะ ดูไหมเนาะว่ากว่าจะได้ดูบอลแต่ละนัดเนี่ยโอ้โห เมื่อก่อนนะยากเย็นแสนเข็ญมาก ต้องมีเงิน เนาะ แล้วก็ อดหลับอดนอนไปดู นะครับ ก็ เนาะผมก็เลย ไม่ติดตามบอลเลยไม่มี สโมสรในใจสักอันเลย นะครับเนาะ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจไอ้คำที่เขาข่มกัน อะไรปีศาจแดงหงส์แดงใช่ไหม ข่มกันใครชนะก็ข่มกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ยินดีหมดแล้วครับเนาะใครชนะก็ยินดี กลายเป็นพูดเรื่องบอลซะงั้น เนาะก็คงเหมือนดูหนังละมั้งเนาะ นะครับใคร ว่าสนุกยังไงก็คอมเมนต์ได้เลยนะ ไม่เจอกระรอกเลย กำลังมีความคิดว่าจะทำ คิวบิกดีหรือว่าซื้อดีเนาะแต่โอ้ถ้าซื้อก็หลายพัน ถึงหมื่นนะยิ่งคิวบิกตัวดำอ่ะโหแพงมาก เท่าไหร่นะ 20,000 ไหม ไม่แน่ใจ แต่แพงจริงแต่ว่าก็เหมือนจะบวกแค่ ตีไม้แล้วได้ไม้เพิ่ม ถ้าเอาความคุ้มค่ามันก็ไม่คุ้มเนาะ แต่ถ้าเอาความสวยงามก็ดีนะครับก็สวยงาม อย่างตัวเนี้ยของผมเนี่ยตอนแรกก็กะจะเป็นสายฟรีนะ แล้วหน้ามืดยังไงไม่รู้โอ้ซื้อของใส่เต็มเลย ก็ ตอนนั้นมันเป็นจังหวะที่เหรียญร่วงอะจำได้ไหมเหตุการณ์ที่ครับร่วง จาก500เหลือ100กว่าบาทนะครับร่วงวืบนะครับตอนนั้นผมก็เฮ้ย ยังไงดีวะ ยังไงดี ก็เลย กะจะเลิกเล่นด้วยซ้ำแหละ ก็เลยแบบไหนๆก็ช่างมันละ ขายของทิ้ง ขายครับ ขายนี้ทิ้ง แล้วอยู่ๆก็เปลี่ยนใจแบบ เล่นๆไปเหอะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลย เอาเหรียญไปซื้อชุด ซื้อ ไก่ ไก่นี่ก็ตัวตอนนั้นก็ประมาณ 1,600 เนาะ 1,600 บาทนะครับ ไก่ก็ เฮจี้บวก6เนาะ จำไม่ได้ว่า กี่ลูมิ ผมใช้เหรียญลูมิซื้อนะทั้งหมดเลย ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ50ลูมิมั้ง ตีเป็นเงินก็ตอนนั้นมันลูมิละ60หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ก็แพงอยู่ ดาบแว่นตางูเนี่ยก็ลูมิหมดเลย ส่วนค้อนขวาน ถุงมือ แล้วก็ไอ้เถาวัลย์เนี่ยทำเองนะครับ เหลืออีก2ส่วนเนี่ยเสื้อกับนางฟ้าเนี่ยอยากได้ เนี่ยอยากได้อีกแล้ว อ่ะลุยต่อไปครับ ขออภัย มือโดนไส้ ใครที่เข้ามาก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเนาะ เมื่อไรอัพคลิปใหม่ก็จะได้เห็นกันนะครับ คลิปในช่องผมก็ ถามว่าสับปะรดไหมก็สับปะรดนะครับ ก็ มีทั้งเกมท่องเที่ยวสัตว์เลี้ยงนะครับเนาะ ส่วนใหญ่จะถ่ายวิดีโอช็อต นะครับ ก็สั้นๆ คือประมาณว่า เจอเหตุการณ์อะไรก็คว้ามือถือ ผมใช้มือถือในการถ่ายทำนะครับ ก็คว้ามือถือมาถ่ายเลย ซึ่งก็ มันเป็นฟีลที่แบบ <tsk> เหมือนจะอารมณ์ศิลปินหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ก็แบบอย่างเช่นแบบ เห็นกังหันลมพัดอย่างเงี้ย ผมก็คว้ามือถือมาถ่ายเลย รู้สึกว่าแบบ อยากถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกตอนนั้นออกไปนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ มันเป็นที่จุดที่สวยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็น จุดที่แบบ ไม่จังหวะไม่พอดีจริงก็ จะไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ อ้าว หมดแล้ว ถ่ายแมวที่บ้านก็มีแมวหนึ่งตัวเนาะชื่อเฉาก๊วย ก็ถ่าย แมวที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก คลิปหมาคลิปแมว หมาชื่อเป๊ปซี่เนาะก็ ใหญ่แล้วเป๊ปซี่11 ปีแล้วครับเฉาก๊วยเพิ่ง3 ปี นะครับ เจอกันทีไรก็ขนฟูขนพองใส่กันตลอด หมดอีกแล้วไม่ได้คำนวณไว้เนาะ เดี๋ยวขอกินกล้วยหน่อย กล้วยเหมือน energy จะเยอะมากนะครับกล้วย ได้เจอกระรอกอีกแล้ว ลำบากไม่ขึ้นจริงๆ นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ตัดตรงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปจะยาว อัพโหลดจะช้า ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม ยังไงอย่าลืมติดตามคลิปใหม่นะครับ อย่าลืมกด กระดิ่ง Subscribe แล้วก็ถ้าหากมีเวลาก็คอมเมนต์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม